ในขณะที่ทุกคนกำลังสนใจเรื่องเงินเฟ้อ สงคราม หรือว่า เอ ไอ รู้ไหมครับว่ามีระเบิดเวลาลูกใหญ่ มูลค่ามหาศาลถึง เก้าสิบ ล้านล้านดอลลาร์กำลังนับถอยหลังอยู่เงียบๆ ใจกลางระบบเศรษฐกิจโลกเลยครับ แล้วครั้งนี้นะครับ มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในอะไรที่ซับซ้อนเข้าใจยากเลย แต่มันอยู่ในที่ที่เราเห็นกันทุกวัน ก็คือตึกออฟฟิศร้างๆ ห้างสรรพสินค้าเงียบๆ และมันใกล้จะระเบิดเต็มทีแล้วครับ คือเขาบอกเราว่าระบบธนาคารแข็งแกร่ง แล้ววิกฤตแบบปี สองพันแปด น่ะ ไม่เกิดขึ้นอีกรอบ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราลองมองข้ามคำพูดสวยๆ พวกนั้นไป แล้วก้มลงไปดูตัวเลขจริง ๆ เนี่ย เราจะเห็นภาพที่น่ากลัวกว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่คือการเจาะลึกโครงสร้างของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ เพื่อการพาณิชย์ที่กำลังก่อตัวขึ้นครับ เก้าสิบ ล้านล้านดอลลาร์ ฟังไม่ผิดหรอกครับ นี่คือมูลค่ารวมของสินทรัพย์อสังหาเพื่อการพาณิชย์ทั่วโลก ที่ตอนนี้กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ตัวเลขมันใหญ่จนจินตนาการไม่ถูกเลยใช่ไหมครับ และนี่แหละครับ คือใจกลางของปัญหาที่เราจะมาขยี้ให้ฟังกันในวันนี้ คือภายนอกเนี่ยโอ้โห ตึกสวยมากเลยนะ แต่ข้างในโล่งครับ ไม่มีคน มันกลายเป็นสินทรัพย์ที่ตายไปแล้วในทางเศรษฐกิจ ถึงแม้ว่าตัวตึกจะยังตั้งอยู่ก็เถอะ ในทางบัญชีอาจจะบอกว่ามีมูลค่าเป็นพันพันล้านนะ แต่ในโลกความจริง มันทำเงินไม่ได้เลย นี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่าสุสานคอนกรีต โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะ เราจะมาไล่ดูกัน ห้า เรื่องหลักๆ เลย ตั้งแต่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ มันมาจากไหน อะไรที่ทำให้มันระเบิดขึ้นมา กลไกทางการเงินที่จะเป็นตัวจุดชนวน แล้วมันจะลามไปทั่วโลกได้ยังไง และสุดท้าย ธนาคารกลางจะแก้เกมนี้แบบไหน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้ มันไม่ได้มาจากโควิดนะครับ แต่เชื่อไหมว่ามันย้อนกลับไปไกลถึงวิกฤตการเงินปี สองพันแปด เลยทีเดียว ซึ่งก็คือวิธีการที่ธนาคารกลางทั่วโลก รับมือกับวิกฤตในครั้งนั้นนั่นแหละครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ หลังปี สองพันแปด ธนาคารกลางทั่วโลก กดดอกเบี้ยซะจนเกือบเป็นศูนย์ แล้วค้างอยู่อย่างนั้นเป็น สิบ ปีเลย มันเลยเกิดภาวะที่เรียกว่า โหยหาผลตอบแทนขึ้นมา คือพวกกองทุนบำนาญที่เขาต้องการผลตอบแทนสูงๆ เนี่ย เขาไปลงทุนในพันธบัตรที่ให้ดอกเบี้ยนิดเดียวไม่ได้แล้ว เงินจำนวนมหาศาลก็เลยต้องหาที่ไป แล้วหวยก็ไปออกที่อสังหานี่แหละครับ เพราะตอนนั้นมันดูปลอดภัยและให้ผลตอบแทนดี พอมีเงินไหลเข้าไปเยอะ แถมเงินกู้ก็ถูกแสนถูก ตึกก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเต็มไปหมด จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง ทุกอย่างก็พังครืนลงมา เมื่อดอกเบี้ยถูกขึ้นพรวดเดียวจนทำลายทุกอย่าง ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ มันเป็นเหมือนมายากลทางการเงินที่เรียกว่า cap rate compression เอาง่ายๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ พอมีคนอยากซื้อตึกเยอะๆ นักลงทุนก็ยอมรับผลตอบแทนที่ต่ำลงได้ จากเดิมอาจจะอยากได้ หกเปอร์เซ็นต์ก็เหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ก็เอา พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มูลค่าตึกในกระดาษเนี่ย มันดีดขึ้นเป็น สอง เท่าทันทีเลยครับ เนี่ยแหละครับที่ทำให้เกิดฟองสบู่ มูลค่ามันไม่ได้มาจากค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นจริง ๆ แต่มันมาจากดอกเบี้ยที่ต่ำเกินไป สรุปง่ายๆก็คือ เงินเป็นล้านล้านล้านเนี่ย แทนที่จะเอาไปสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ไปลงทุนในสิ่งที่มันสร้างประโยชน์จริง ๆ กลับเอาไปถมในกล่องคอนกรีตที่จริง ๆ แล้วตลาดไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้น เพียงเพราะว่าในยุคดอกเบี้ยต่ำมันดูเหมือนเป็นการลงทุนที่ฉลาดนั่นเองครับ ถ้าดอกเบี้ยต่ำเป็นเหมือนน้ำมันที่ราดไว้จนชุ่มแล้ว โควิดก็คือไม้ขีดที่โยนลงไปเลยครับ แต่ตัวการจริง ๆ ที่ทำลายอสังหาไม่ใช่ตัวไวรัสนะครับ แต่คือพฤติกรรมใหม่ที่มันสร้างขึ้นมา นั่นก็คือการทำงานจากที่บ้านหรือ work from home ครับ ดูข้อมูลนี้สิครับ ชัดเจนมาก นี่คือข้อมูลการสแกนบัตรเข้าตึกจริง ๆ นะครับ จะเห็นเลยว่าถึงโรคระบาดจะจบไปแล้ว แต่คนกลับเข้าออฟฟิศแค่ประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นเอง แล้วประเด็นคือสำหรับเจ้าของตึกเนี่ย การมีคนเช่าครึ่งหนึ่งไม่ได้แปลว่ากำไรหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ มันคือขาดทุนเลย เพราะมันมีต้นทุนคงที่อยู่ โดยปกติแล้วตึกพวกนี้ต้องมีคนเช่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะเริ่มมีกำไรครับ แล้วมันก็เลยเกิดสิ่งที่น่ากลัวมากที่เรียกว่า วงจรมรณะของเมืองขึ้น มันเป็นงูกินหางเลยครับ พอคนไม่มาทำงาน ร้านค้าร้านอาหารแถวนั้นก็เจ๊ง พอร้านเจ๊ง เมืองก็เก็บภาษีไม่ได้ พองบประมาณไม่มีก็ต้องตัดบริการสาธารณะ ตำรวจน้อยลง เมืองสกปรกขึ้น เมืองก็เริ่มไม่น่าอยู่ คนก็ยิ่งหนีออกไปอีก เห็นไหมครับ มันวนเป็นลูปที่ฉุดทุกอย่างให้ดิ่งลงเหว แน่นอนครับ ไม่ใช่ว่าทุกตึกจะเจ๊งเหมือนกันหมดนะ ตอนนี้ตลาดมันแยกกันชัดเจนเลยครับ พวกตึกใหม่ๆ เกรด A ที่ทันสมัย ยังพอรอดได้ เพราะบริษัทใหญ่ๆ ก็อยากได้ออฟฟิศดีๆ ไว้ดึงคนเก่งๆ แต่ปัญหาคือตึกส่วนใหญ่ในตลาดที่เป็นตึกเก่าๆ เกรด B เกรด C พวกนี้แหละครับที่กำลังจะกลายเป็นซอมบี้ คือแทบไม่มีค่าอะไรเลย แล้วทีนี้ไอ้วงจรมรณะที่ว่าเนี่ย มันจะกลายเป็นวิกฤตการเงินได้ยังไงคำตอบอยู่ที่นี่ครับ สิ่งที่นักการเงินเรียกกันว่ากำแพงหนี้ที่ครบกำหนดชำระ หรือ maturity wall นี่คือตัวจุดชนวนของจริง ดูตัวเลขในตารางนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับ ง่ายมากๆ ย้อนไปปี สองพันสิบเก้า เจ้าของตึกมีตึกราคา ร้อย ล้าน กู้มา เจ็ดสิบ ล้าน ดอกเบี้ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์โอ้โห สบาย ๆ เลยครับ จะรีไฟแนนซ์ก็ง่าย แต่ตัดภาพมาวันนี้ ตึกเดียวกันราคาเหลือ หกสิบ ล้าน แต่หนี้ยัง เจ็ดสิบ ล้านเท่าเดิมนะ แถมดอกเบี้ยเงินกู้ใหม่พุ่งไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์จบเลยครับหนี้ท่วมมูลค่าตึกแบบนี้ ไม่มีแบงค์ไหนบ้าพอจะให้กู้ต่อหรอก ทางเดียวที่ทำได้คือ คืนกุญแจให้แบงค์ไป แล้วเดินตัวปลิวออกมา แล้วไอ้ปัญหาแบบเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ตึกเดียวนะครับ นี่คือขนาดของปัญหาทั้งหมดครับ มีหนี้อสังหารวมกันกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ ที่กำลังจะถึงเวลาต้องรีไฟแนนซ์ก่อนสิ้นปี ยี่สิบห้า ซึ่งมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ส่วนใหญ่จะหาเงินมารีไฟแนนซ์ได้สำเร็จ มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด แล้วใครคือเจ้าหนี้ ใครจะรับเละ และนี่แหละครับ คือจุดที่น่ากลัวที่สุด คราวนี้ไม่ใช่แบงก์ยักษ์ใหญ่ใน Wall Street แบบปี สองพันแปด นะครับ แต่เป็นธนาคารขนาดเล็ก ขนาดกลางตามเมืองต่างๆ ทั่วอเมริกา ที่คนธรรมดาฝากเงินกันอยู่ นั่นแหละครับ ที่ถือหนี้ก้อนนี้อยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และมันก็เริ่มแล้วนะครับเหตุการณ์ที่หุ้นของธนาคารนิวยอร์กคอมมูนิตี้แบงก์คอร์ปหรือ เอ็น วาย ซี บี ดิ่งลงเหวกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันเป็นเหมือนนกขมิ้นในเหมืองถ่านเลยครับ เป็นสัญญาณเตือนว่าอากาศในระบบธนาคารกำลังเป็นพิษ นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุติอีกต่อไป มันคือของจริงที่เกิดขึ้นแล้ว และ เอ็น วาย ซี บี ก็ไม่ใช่ธนาคารเดียวที่กำลังเจอปัญหานี้ แล้วอย่าเพิ่งคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องของอเมริกานะครับ ไม่ใช่เลย ตอนนี้มันกำลังลามไปทั่วโลก เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในหลายประเทศ และมันอาจจะเป็นจุดจบของยุคที่ยาวนานถึง สี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ มันเหมือนภาพสะท้อนในกระจกเลยครับ อเมริกาเจอปัญหาโต๊ะทำงานว่าง ส่วนจีนเจอปัญหาเตียงนอนว่าง คือป่วยด้วยโรคเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ คือโรคเสพติดเงินกู้ดอกเบี้ยถูก แต่อาการมันออกคนละแบบ จีนสร้างอพาร์ตเมนต์เยอะเกินไปจนมีห้องว่างถึง แปดสิบ ล้านห้อง เยอะพอให้คนเยอรมันทั้งประเทศเข้าไปอยู่ได้เลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่สองยักษ์ใหญ่นี้นะครับ ดูสิครับ เยอรมนี สวีเดน ออสเตรีย แคนาดา ออสเตรเลีย เจอปัญหาเดียวกันหมด นี่คือการจบสิ้นของวัฏจักร สี่สิบ ปี ที่ดอกเบี้ยขาลง ได้ดันราคาสินทรัพย์ทุกอย่างให้พุ่งขึ้นฟ้า ตอนนี้มันถึงเวลาที่ฟองสบู่ต้องแตกแล้วครับ มาถึงคำถามสำคัญที่สุด แล้วมันจะจบยังไง ตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเหมือนโดนรุกจนมุมในเกมหมากรุกแล้วครับ มีทางให้เดินแค่สองทาง แล้วบอกเลยว่าเจ็บปวดทั้งสองทาง แล้วมันจะเปลี่ยนโลกการลงทุนไปตลอดกาล ทางแรกคือเปลวไฟชำระล้าง ปล่อยให้มันพังไปเลยครับ ให้ธนาคารที่บริหารผิดพลาดล้มไป ให้ราคาสินทรัพย์กลับสู่ความเป็นจริง ซึ่งดีต่อเศรษฐกิจในระยะยาว แต่ไม่มีนักการเมืองคนไหนกล้าทำแน่นอน ส่วนทางที่สองซึ่งน่าจะเกิดขึ้นมากที่สุด คือภาวะซึมเศร้าเงียบ นั่นก็คือ พิมพ์เงินออกมาอุ้ม พิมพ์แบบไม่อั้นเพื่อไม่ให้ระบบล้ม ผลคืออะไรครับ มูลค่าสินทรัพย์อาจจะไม่ตกในรูปของตัวเงิน แต่ค่าของเงินดอลลาร์จะพังพินาศ เงินในกระเป๋าเราทุกคนจะด้อยค่าลงมหาศาล ไม่ว่าเฟดจะเลือกทางไหนนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมาก คือยุคของการสร้างความมั่งคั่งบนกระดาษมันจบลงแล้วครับ ไอ้ที่ว่าซื้อๆไปเถอะ เดี๋ยวราคาก็ขึ้นเพราะดอกเบี้ยมันลง วัฏจักร สี่สิบ ปีแบบนั้น มันไม่มีอีกต่อไปแล้ว วิกฤตครั้งนี้มันกำลังบอกเราว่า เราเอาเงินไปลงผิดที่ผิดทางมานานเกินไปแล้ว และมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้นักลงทุนอย่างเราๆทุกคนต้องคิดครับว่า ในเมื่อสินทรัพย์ที่เคยคิดว่าปลอดภัย มันคือหนี้สินปลอมตัวมา แล้วของจริง คุณค่าที่แท้จริงในยุคต่อไปมันอยู่ที่ไหนกันแน่ นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในครั้งต่อไปครับ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบเจาะลึกแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และที่สำคัญคือจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลสำคัญๆที่เรามีให้ทุกวันครับ